สวัสดีค่ะ สบายดีกันนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ เริงก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทั่วหน้านะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยที่บ้านเริงเนี่ยเขาเตรียมตัวยังไงนะคะ เพราะว่าที่บ้านน่ะสามีจะเป็นคนที่ขับรถไปไหนมาไหนบ่อยนะคะ ก็เลยมีทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะสำหรับคนที่อยู่เมืองหนาวนะคะ คือว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยเริงจะมีที่บ้านเนี่ยจะมีกล่องหรือว่าเออกล่องเล็กๆ หรือว่าถุงเล็กๆนะคะที่ใส่ของจำเป็นไว้นะคะเผื่อว่ารถติดหล่มหรือว่ารถติดหิมะอะไรอย่างเงี้ยเกิดเออเขาเรียกว่าอะไรเครื่องยนต์ดับอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ที่เราใส่ไว้ในถุงยังชีพนะคะเขาเรียกว่าถุงยังชีพเล็กๆของเรานะคะ ก็มีอย่างเช่นพวกน้ำดื่มเออน้ำดื่มนี้ปกติแล้วมันก็ติดรถประจำอยู่แล้วนะคะ มีน้ำดื่มนะคะ แล้วก็มีอาหารขบเคี้ยวแก้หิวเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นอาหารแห้งอย่างเช่นขนมเออหรือไม่ก็ช็อกโกแลตเล็กๆอะไรอย่างนี้นะคะ ขนมบาร์อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วจากนั้นก็มีเอ่อที่สำคัญที่สุดก็คือ Jump Start นะคะ ภายใน Jump Start มันก็คล้ายๆเหมือนเอ่อเป็นตัวที่เราไว้ติดรถเวลาที่รถเราดับแล้วเราก็เอาไปเสียบนะคะจำไปในเอ่อเขาเรียกว่าเออเริ่มคิดก่อนขอโทษนะคะอ๋อในแบตเตอรี่นะคะ แล้วมันก็จะให้กระแสไฟฟ้าเราแล้วก็สตาร์ทรถได้ แล้วไอในตัว Jump Start เนี่ยนะได้ทั้งเอ่อ power bank นะคะ เป็นได้ทั้งไฟฉายนะคะเราไว้ อันนี้คือติดรถไว้ตลอดเลยนะคะ ไม่ใช่ช่วงหน้าหนาวก็ติดไว้ตลอดนะคะ เพราะว่าบางทีแบบว่าเครื่องยนต์ดับอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็มีช่วงหน้าหนาวนี่ต้องมีก็คือว่าเขาเรียกว่าพลั่วนะคะ ไว้ติดรถไปด้วย แล้วก็มีเชือก คือไว้เวลาเราอาจจะติดลมแล้วคนอื่นมาช่วยอะไรเงี้ย หรือไม่ก็เราไปช่วยคนอื่น อย่างเช่นเชือกนี่เอาไว้ไปดึงไปลากรถคันอื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ติดตลอด แล้วบางทีบางทีนะคะ สามีเริงก็เขาบอกด้วยนะคะว่าเทียนไขนะคะ แล้วก็กับเออเขาเรียกว่าไม้ขีดนะคะ ต้องเอาไปด้วยเพราะว่าบางทีถ้ามันหนาวมากๆนี่นะคะ แล้วพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์ของเรานะแบตเตอรี่มันก็มันก็จะตายเร็วใช่ไหมคะ ก็รู้ๆกันอยู่นะคะว่าถ้าอากาศหนาวๆเนี่ย เอ่อ iPhone ของเราเนี่ยแบตเตอรี่นี่อื้อหือไต่ระดับลงแบบอย่างรวดเร็วเลยนะคะ อยู่ๆบางทีก็มันดับไปเลยมันใช้ไม่ได้นะคะนั่นนะคะก็เลยจำเป็นต้องเอาเทียนไปด้วยนะคะเพราะว่า บางคนนี่ขับรถไปยิ่งเริงอยู่บ้านนอกนะคะถนนเล็กๆน่ะมันไม่ค่อยใหญ่แต่ถนนติดบ้านเริงนี่มันเป็นถนนใหญ่เขาจะมากวาดถนนจะมาโรยเกลือให้ไม่มีปัญหาแต่บางครั้งเราขับไปหาเพื่อนบ้านหรือไม่ก็ไปอีกหมู่บ้านไกลๆอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะเป็นถนนเล็กๆนะคะตามตามนาตามอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้ไม่ได้กวาดถนนเยอะบางทีนะคะบางทีแบบว่า ขับไปแล้วถนนหายอย่างเงี้ยบางทีก็ขับไปลงข้างทางอะไรว่าเพราะว่าหิมะมันเยอะไงคะมันก็ไม่มีเขตกั้นอะไรอย่างเงี้ยว่าตรงไหนเป็นถนนตรงไหนเป็นเอ่อที่ลุ่มอะไรเงี้ยบางทีนะคะนั่นเลยค่ะก็เอาไปติดเผื่อเผื่อว่าจำเป็นนะคะอันนี้ก็เตรียมตัวไว้นะคะ ไปติดรถตลอดเลยสามีของเริง แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรื่องบางคนนะคะเขาก็ถามว่าเอ๊ะหน้าหนาวน่ะที่เมืองนอกทำไมเขาต้องโรยเกลืออันนี้ประเทศอื่นเริงไม่รู้นะคะแต่ว่าที่เริงอยู่น่ะเขาโรยเกลือกันค่ะเพราะว่าเขาจะโรยช่วงประมาณที่เอออากาศไม่หนาวมากนะคะประมาณเย็นๆน่ะ ศูนย์องศาอะไรนี้เขาก็โรยเกลือเพราะว่าเกลือน่ะ มันช่วยทำให้ถนนไม่ลื่นนะคะแล้วเออแล้วก็บางคนก็บอกว่าเกลือนี่มันช่วยทำให้จุดเยือกแข็งของ น้ำแข็งน่ะมันจะต่ำลงนะคะมันต่ำลงกว่าเดิมอันนี้ใครที่มีความรู้ก็บอกด้วยนะคะบางทีเริงก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ฟังสามีเขาบอกมานะคะนั่นเลยค่ะใครมีความรู้อะไรเรื่องเกี่ยวกับเกลือและน้ำแข็งมันมีปฏิกิริยากันยังไงก็ช่วยเขียนมาบอกหน่อยก็แล้วกันนะคะนั่นเลยค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าช่วงไหนที่แบบว่า มันหนาวนะคะแล้วก็มันอุณหภูมิติดลบเยอะๆนะคะประมาณสัก เห็นก็บอกว่าประมาณสักเจ็ดองศาเนี่ยเกลือก็ใช้ไม่ได้ผลแล้วนะคะเพราะว่าปฏิกิริยาเกลือกับน้ำแข็งเนี่ยมันมันเข้ากันไม่ได้แล้วมันไม่ทำงานแล้วก็บอกอย่างนี้นะคะโรยไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะกันนะคะแล้วถ้ารถน่ะรถบางคันน่ะเขาไม่ได้ทำเขาเรียกว่าทำช่วงล่างไปเคลือบกันสนิมนะคะ รถจะพังเร็วมากเลย สี่ห้า ปีนี้บางทีก็ต้องเปลี่ยนรถใหม่แล้วนะคะเพราะว่าช่วงล่างเนี่ยทำงานเอ่อ หนักมากเลยนะคะเพราะคุณคะคิดดูสิคะ เกลือความชื้นแล้วก็ไปโดนเหล็กนะคะโอ้โห สนิมดีๆนี่เองที่มันตัวเรียกสนิมดีๆนี่เองนี่ค่ะเกลือกับความชื้นนี่ นั่นแหละค่ะรถเอ่อรถ ที่เมืองนอกนี่ก็ต้องทำซื้อมานะคะ ถ้าถ้าเขาไม่ทำเอ่อที่เขาเรียกว่ากันสนิมช่วงล่างไว้เนี่ยต้องไปทำเองพี่สาวเริงอะตอนเขาซื้อรถเขาก็ทำช่วงล่างเลยเขาบอกไปทำกันสนิมไว้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นเลยค่ะ เพราะว่ามันพังเร็วมากนะคะ แล้วเกลือนี่บางที เราเห็นประเทศอื่นนะคะอย่างเช่นเคยไปที่เอ่อเขาเรียกว่าเอสโตเนียน่ะเขาไม่ใช้เกลือนะคะก็จะใช้กรวดค่ะ กรวดนะคะ มันไม่มันไม่เอ่อเขาเรียกว่า มันไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ถ้าใช้ถ้าใช้กรวดน่ะ เกลือน่ะบางทีแบบต้นไม้บางบางต้นมันก็ มันก็ไม่ชอบเกลือนะคะ ตามเมืองใหญ่ ๆ บางทีเขาจะมีเหมือนเขาเรียกว่าหญ้าคานะคะ คลุมไว้ข้างๆนะคะ ข้างๆต้นไม้ที่อยู่รอบถนนน่ะเพื่อป้องกันไม่ให้แบบว่าเกลือมันโดนต้นไม้เยอะเกินไปนะคะ มันช่วยบางทีนะคะ ต้องคลุมไว้ช่วยทั้งคลุมแก้หนาวให้มัน แล้วก็ช่วยคลุมไม่ให้เกลือมันโดนต้นไม้เยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมันเกลือมันละลายไปใช่ไหมคะ มันก็ลง มันก็ลงในดินไปอ่ะ สงสารต้นไม้นะคะ แต่ถ้าไม่ทำบางทีมันก็ลื่นนะคะ นั่นเลยค่ะ อุ้ยตายแล้ว ลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สำคัญมากเลยในรถเนี่ย นอกจากถุงมินิถุงยังชีพแล้วนะคะ ก็คือผ้าห่มค่ะ ผ้าห่มหนาๆนะคะ เอาติดตัวไปด้วย เพราะว่าถ้าเราต้องรอต้องรอรถที่มาลากเราอ่ะ หรือรอความช่วยเหลือนานนะคะ อุณหภูมิในรถมันก็จะต่ำลงหรือว่าอะไรมันก็จะหนาวใช่ไหมคะ ก็ดีที่มีแบบว่าผ้าห่มหนาๆเตรียมไปด้วยก็จะเป็นการดีนะคะ เกือบลืม อันเนี้ยสำคัญมากเลยนะคะ ค่ะนั่นแหละค่ะก็คือเราเตรียมตัวกันยังไงในเมืองหนาวนะคะ ที่จะให้ชีวิตมันอยู่รอดหรือว่าทำให้การเขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยมัน smooth ไปด้วยดีนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยู่ประเทศอื่นหรือว่าที่อยู่เมืองไทยเนี่ยมีการเตรียมตัวกันยังไงบ้างนะคะ อย่างเช่นเมืองไทยเราเนี่ยหน้าร้อนหน้าฝนใช่ไหมคะ ฝนแล้งน้ำท่วมนะคะ เรามีการเตรียมตัวยังไงก็เขียนมาเล่าให้ฟังกันได้นะคะ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ แล้วเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้เริงเล่าเรื่องหรือทำคลิปอะไร ครั้งหน้าต่อไปก็เขียนมาได้นะคะ มาดูกันซิว่าครั้งหน้าเนี่ยเริงจะพาไปดูในฟาร์มเนี่ยจะทำอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีสินี่ค่ะ เจ้าตัวแสบ อืม ให้ลงไปแล้วนะคะ สวัสดีสิอืม เดินไปเดินมานั่นเองครับวันนี้